สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮสวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ในพลังงานครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกันยายน ก็ขออภัยด้วยที่มาล่าช้านะคะสำหรับชาวธาตุลมก็จะได้แก่ราศีกุมภ์นะคะ ราศีเมถุน และก็ราศีตุลนะคะ เรามาดูพลังงานของ ชาวราศี ธาตุลมนะคะ ทั้งว่า energy ช่วงนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง สำหรับชาวธาตุลมนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็ บอกได้เลยว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ มีสิ่งที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงานของความรู้สึกว่า มีความสับสน ในจิตใจ ระหว่างความสัมพันธ์ที่ตอนนี้มันน่าจะ complicated มีอะไรที่มันสับสนอลหม่านอยู่นะคะ บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ มี energy toxic นะคะ อยู่ในรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแบบอยู่ตรงนี้ต่อไปดีหรือไม่ ลังเลใจค่ะว่าจะคิดจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีไหม อยู่ไปก็เจ็บปวด อยู่ไปก็ทรมาน อยู่ไปก็หงุดหงิด ใจเปล่าๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบมีความสุขนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง หาความมั่นคงแน่นอนชัดเจนไม่ได้เลยนะคะ ในขณะที่คุณเองอาจจะพยายาม อย่างต่อเนื่องเลยเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มัน going on มันไปได้แล้วก็มันมั่นคง เพื่อครอบครัวของเราเพื่อคู่รักของเราหรือเพื่อ สิ่งที่ บางคนก็อาจจะเป็นเพราะลูกด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ บางอย่างอาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ ก็รับไปเฉพาะสิ่งที่ตรงเนาะเราจะอ่านกว้างๆ เพราะนี่เป็น general reading อยู่นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ตอนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คุณก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเสียใจ คงจะมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก กับความสัมพันธ์ กับความรู้สึกที่มันเสียไป คุณอาจจะผิดหวังเสียใจกับการกระทำของเขา รู้สึกว่าไม่ว่าจะ เนิ่นนานเท่าไหร่เขาก็ไม่มีทางเปลี่ยนสักที ก็ยังคงวนลูปเดิมซ้ำๆซ้ำๆให้คุณคงความเสียใจตลอดเวลา แต่คุณนิ่งขึ้นนะคะ คุณนิ่งขึ้น คุณมีความรู้สึกว่าในขณะที่คุณลังเลใจในการที่จะ move on หรือว่าจะอยู่ต่อเนี่ย คุณก็นิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ว่าจะตัดสินใจยังไง คุณอาจจะชินชา คุณอาจจะเจอจน รู้สึกว่า เราเจอมันจนไม่ได้เซอร์ไพรส์อีกแล้วไม่ได้รู้สึกตกใจตื่นเต้นกับ ความสัมพันธ์ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะอ่ะนี่เป็นพลังงานรวมเดี๋ยวเราไปดู เขาคนนั้นคิดยังไงนะคะ อ่ะมาความรู้สึกนะคะของเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุลมนะคะอันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ โอเคชาวธาตุลมค่ะ เขาคนนั้นของชาวธาตุลมเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เขาค่อนข้างรักตัวเองแล้วรู้ว่าสิ่งที่ เหมาะสมและคู่ควร กับชีวิตของเขาหรือสิ่งที่เขามองหาสิ่งที่เขาตามหาเนี่ยเขามีเป้าหมายชัดเจนว่าเขาควรจะได้อะไรและเขาควรจะทำอะไรและเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ เขาเองค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆเลยนะคะรักมากๆแล้วก็หวังที่จะใช้ชีวิตอนาคตร่วมกับคุณแบบ ยาวนานจนแก่เฒ่าเลยอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยากจะอยู่กันจนไปแก่เฒ่าแล้วก็ รู้สึกว่า มันเป็นความเข้ากันได้ที่ เขาคิดว่าคุณนะคือคนที่ใช่นะคะแต่นะคะสถานการณ์บอกว่าเขาเองก็น่าจะนะคะเจอ จับได้ดีกว่านะคะน่าจะจับได้ว่าคุณอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์และอันนี้มันทำให้เขารู้สึกว่ามันพังนะคะความรู้สึกของเขามันแบบรับไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเหมือนเขาไม่คิด ว่าคุณจะ เกิด มีการที่จะไปแบบนอกใจเขาหรือว่าไปมีใครได้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณและนี่คือความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเลยว่า มันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไงนะคะตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาเขาก็ค่อนข้างที่จะ ผิดหวังเสียใจแล้วก็ กำลัง ตามหาสิ่งที่ตัวเอง เหมือนพยายามที่จะให้ความรู้สึกตัวเองมันนอนนิ่งก่อนว่าตกลงว่าฉัน จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีเหมือนคุณค่อนข้างที่จะเหมือนเขาคนนั้นนะคะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เขาเครียดแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะเขารักคุณมากจะให้เดินจากมาก็นะคะก็ยังเดินก็ยังทำไม่ได้แต่ใจตอนนี้มันผิดหวังมากๆเลยนะคะความเชื่อใจมันก็ไม่มีอีกแล้วแล้วจะให้กลับมาวนลูปแบบเดิม กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรอแล้วคุณเองจะเลิกกับเขาคนนั้นไหมตอนนี้มันเป็นสิ่งเนี้ยที่เขาคิดไม่ตกเลยบางคนอาจจะมีลูกแล้วก็เป็นอะไรที่ยากมากนะคะถ้าจะเดินออกมาเพราะบางคนก็เขาคนนั้นอาจจะคิดถึงคนที่ คิดถึงลูกมากกว่าคิดถึงตัวเองด้วยนะคะ energy ของความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะ ความ energy ของความเป็นแม่ความเป็นพ่อค่อนข้างสูงมากๆนะคะความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ก็เขาก็ยังคงจะต้อง คิดใคร่ครวญอยู่ว่าควรจะทำยังไงดีนะคะกับความสัมพันธ์แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นคือเขาเองก็ยังคงคิดไม่ตกนะคะ ใช่แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกตัวเขาเองก็รู้สึกว่า มันยากที่จะเอากลับมาให้เหมือนเดิมแล้วแก้วที่มันร้าวแต่ตัวเขาเองก็ยังตัด คุณไม่ได้เพราะเขารักคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวราศีตุลกันบ้างค่ะ มาถึงพลังงานของชาวธาตุลมนะคะเมื่อสักครู่พูดผิดนะชาวธาตุลมนะคะคิดยังไงกับเขาคนนั้นนะคะก็ พลังงานตอนนี้ชาวธาตุลมโอ้โหแสนสาหัสมากเลยนะก็ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะตัวชาวธาตุลมเองนะคะก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างรักและก็ผูกพันกับเขาคนนั้นมากๆเช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่พยายาม balance อยู่ว่าจะเอายังไงจะตัดสินใจยังไงดีตอนนี้กำลังถือให้เหมือนความสัมพันธ์นะมัน ให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นพยายามที่จะ แก้ไขสถานการณ์ค่ะพยายามที่จะหาทางออกนะคะกับการที่ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น นะคะ คุณบางคนนะคะชาวธาตุลมเองจะเป็นคนผูกเองตอนนี้ก็พยายามที่จะหาทางแก้มันแหละนะคะว่าจะแก้วิธีไหนดีคุณเองพยายามที่จะพูดคุยหรือหาทางออกนะคะตอนนี้ก็คิดหาวิธีทางมากมายแต่เหมือนคุณยังรอเวลาอยู่นะคะว่า จะเป็นช่วงจังหวะไหนที่ควรจะคุยหรือควรจะพูดนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้แบบว่า รู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปแบบบุ่มบ้ามเข้าไปคุยเลยมันจะดีไหมมันจะพังหรือเปล่านะคะก็มีความกังวลค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้ไพ่พลังงานยังบอกว่ายังคงรอคอยอยู่นะคะรอคอยที่จะ ตัดสินใจในการคุยหรือทำอะไรบางอย่างพยายามอยู่ค่ะแต่เหมือนรอจังหวะนะคะที่จะพูดคุยจะไม่ผลีผลามในการคุยเด็ดขาดนะคะ จะ ใช้ เหมือนจะรอจังหวะที่ดีในการพูดคุยเพื่อให้ปัญหามันไม่เกิดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือทางชาวราศีธาตุลมเนี่ยก็ยังรัก อยู่ยังรักเขาคนนั้นอยู่นะคะไหนดูซิว่าแล้วชาวธาตุลมนะคะคิดยังไงอีก เขาก็พยายามจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อจะเหมือนพลิกสถานการณ์นี้นะคะ ตัวเขาเองก็มีความเป็นพ่อมีความเป็นแม่ที่แบบอยากจะรับผิดชอบหรือทำสิ่งต่างๆนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆที่จะต้อง take care ดูแลเขาจะไม่แบบว่านิ่งนอนใจกับหน้าที่สิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติตัวนะคะแล้วเขารู้ว่าอันนี้คือผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงในฐานะที่เขาก็ เป็นผู้กระทำเองนะคะสาวธาตุลมเองก็อยากจะพลิกสถานการณ์นี้ให้มันจบไปเสียทีเช่นกันเขาพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ อ่ะ ค่ะเขาจะคุยแน่นอนนะคะเขาจะพยายามที่จะเข้าไปคุยแต่เหมือนตอนนี้ ก็ยังอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่เปิดโอกาสให้เขาตัวเขาเข้าไปคุยก็ได้นะคะเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งก็ตั้งบล็อก เหมือนพยายามที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าชาวธาตุลมจะเข้าไปคุยแล้วก็มีการที่จะแบบไม่อยากให้ถึงสถานการณ์นั้นก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุลมเองถึงได้ต้องรอจังหวะเวลาที่จะเข้าไปคุยเพราะเหมือนสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยกับชาวธาตุลมที่จะเข้าไปเคลียร์สถานการณ์นี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอาคำกันค่ะ มาถึงสถานการณ์เอาคำกันบ้างนะคะน่าจะอยู่ในจุดที่อาจจะมีการนะคะซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร เอาคำเนี่ยก็คือด้วยความที่ยังรักยังหวงของตัวเองอยู่เนาะคนที่เรารักอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ผูกพันมานานแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวแต่ตอนนี้เนี่ย คุณทำได้แค่เยียวยาความรู้สึกกันและกันนะคะก็พยายามที่จะเยียวยาหรือปลอบประโลมหรือทำสิ่งดีๆมอบให้นะคะให้กับเขาคุณพร้อมที่จะบุก ลุยเต็มที่เลยเพื่อเอาความสัมพันธ์ของคุณกลับมานะคะไม่ว่าจะ ด้วยความรักไม่ว่าจะเรื่องเพราะว่าครอบครัวหรือว่าเพราะว่าลูกก็ตามนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะคุณรักเขามากแล้วก็ไม่สามารถที่จะ complete ได้เลยนะคะถ้าไม่มีเขาอยู่ในชีวิตตอนนี้เนี่ย ก็เป็นหนึ่งจุดมุ่งหมายเป้าหมายเลยว่ายังไงคุณก็จะไปไขว่คว้า เขาคนนั้นกลับมาให้ได้กลับมาคู่กับเราเหมือนเดิมพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้สถานการณ์เหมือนกลายเป็นว่ามันพลิกไปนะคะจากการที่ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นพอฝ่ายที่ทำผิดเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นสถานการณ์รองไปแล้วก็จะต้องเป็นผู้ตามละนะคะเพราะว่าเหมือนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำเสียใจนะคะตอนนี้นะคะก็บอกได้เลยว่ายังอยู่ในช่วงของการตามง้ออยู่นะคะ พร้อมเริ่มต้นใหม่เป็นการขอโอกาสแต่นะคะแต่ก็ยังไม่ได้แบบกลับมาดีกัน 100% นะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นหนึ่งเป้าหมายเลยเอาคำเนี่ยคุณจะเดินหน้า นะคะ ไปพิชิตใจเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งไหนดูสิคะเอาคำจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก มันเป็นไปได้นะคะเอาคำเนี่ยจะกลับมา มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คุณจะต้องรอนิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของความอ่อนไหวนะคะก็ ให้ ตัดสินใจแล้วลุยหน้าต่อไปได้เลยนะคะ บอกว่า เดี๋ยวความยุติธรรมก็จะเซิร์ฟคุณเอง เขาจะได้แน่นอนนะคะ คุณจะได้เขากลับมาแน่นอนนะคะ ถ้าคุณเดินหน้าตั้งหน้าตั้งตาที่จะ ไปง้อเขานะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง เหมือนจะต้องแบบตอบโจทย์ให้ได้จริงๆว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาจะเชื่อได้อย่างไร จะทำยังไงเขาถึงจะเชื่อได้ว่าคุณจะไม่ทำอีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยหรือมีการวางดูอนาคตว่าจะเป็นไปได้อีกไหม แต่ถ้าเกิดขึ้นซ้ำอีกเนี่ย มันเป็นไปได้เลยว่าจะไม่โอเคกันอีกแล้วนะ เขาอาจจะให้โอกาสคุณนะคะ ครั้งนี้ แต่ว่า ในครั้งนี้ที่มันมีปัญหากันเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาเองก็เจ็บปวดมาก หนักหนาพอสมควร แต่เขายังเดินออกไปไม่ได้ เพราะเขาก็ยังรักคุณอยู่ นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของแต่ละราศีกันค่ะ มาถึงพลังงานของแต่ละราศีกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มที่ราศีกุมกันก่อนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเก็บไพ่ข้างๆก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ พลังงาน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้พลังงานของชาวราศีกุมนะคะ ก็อยู่ในช่วงของความเสียใจ มีความเจ็บปวดใจ มีความรู้สึกว่าเหมือนคุณรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ กับชีวิตตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอดูสองไม้เท้าหน่อย อาจจะเป็นไปได้ที่ชาวราศีกุมนะคะ มีพลังงานของการที่รอใครบางคนน่ะกลับมาง้อ กลับมาเอาใจ กลับมาใส่ใจฉันนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ complicated นะคะ แล้วก็ต้องการความชัดเจน ตอนคุณอาจจะมีปัญหากับเขาในเรื่องของการที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน แล้วตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้าง sorry <laughs> คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ บอกว่า ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ชาวราศีกุมเองก็มีความรู้สึกว่า จะให้ใช้ชีวิตแบบ อิสระตอนเนี้ยมันก็มีความสุขดีนะ แต่ว่านะคะ ตอนนี้ฉันเองก็สนุกสนานกับการที่ จะเป็นอิสระในการใช้ชีวิตหากมัน ไปแล้วมันไปต่อไม่ได้ ถ้าจะต้องมานั่งรอความชัดเจนอย่างนี้นะคะ คิดว่าอนาคต มันน่าจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้เองคุณก็พยายามเยียวยาความรู้สึกของตัวเองในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เหมือนพยายามปลอบประโลมปลอบใจตัวเองว่า จริงๆแล้วฉันก็มีทางเลือกนะ นะคะ ดูสิ ชาวราศีกุมบางคนนะคะ ก็อยู่ในจุดที่ อาจจะเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนที่ มีชีวิตโสดเหมือนคนโสดล้านลานะคะ ไป มีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว มีชีวิตที่เฟื่องฟูดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในเรื่องของหัวใจคุณอาจจะ มีความ มีจุดที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ไป เพราะคุณไม่อยากจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถเปิดเผย แล้วก็รู้สึกว่าต้องรอแบบนี้ตลอดไป เหมือนไม่สามารถที่จะ action หรือเปิดเผยอะไรได้เลย นอกจากรอให้เขาเข้ามาหาฝ่ายเดียวนะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณในแบบที่ ภายนอกแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะคะ แต่ตอนนี้ภายในใจคุณเองก็เจ็บปวดพอสมควรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชาวราศี เมถุนกันค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้คุณกำลังมีความรู้สึกของ energy ของความเครียด ความกังวล ความคิดไม่ตก ความเซ็ง ความเบื่อหน่ายนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนถูก ควบคุม control นะคะ ให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามที่จะดิ้นรนออกมา แต่มันก็ยังออกไม่ได้สักที ด้วยตัวคุณเองก็ติดกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์นี้แบบฉันจะออกไปยังไงดีนะคะ เหมือนสถานการณ์ทุกอย่างมันบังคับให้คุณต้องอยู่ตรงนี้ ตัวคุณเองไม่ว่าจะจิตใจหรือความรู้สึกของคุณเองก็ไม่กล้าที่จะ move on เหมือนคุณพยายามแต่ว่ามันไม่หลุดออกมาสักทีนะคะ ทั้งๆที่มันก็ไม่เติมเต็มคุณเลย นะ มันไม่ได้อย่างใจคุณเลย อยากได้อะไรอยาก สิ่งที่คุณตั้งใจคาดหวังไว้มันไม่เกิดขึ้นอย่างที่คุณต้องการเลย แล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้เลย คุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังคงห่วงความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เพราะ มันเป็น ชีวิตของคุณเหมือนคุณถ้าเกิดคุณไม่มีเขาคุณอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้เหมือนเรามีชีวิตต่อไปได้ เพราะว่าเรามีเขา เพราะว่าเขาคือแสงสว่างของชีวิตคือทั้งหมดของชีวิต ถ้าฉันไม่มีเธอแล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไรนะคะ อะไรมีอะไรอีก เหมือนใครบางคนนะคะ หลายๆคนของชาวราศีเมถุนก็พยายามที่จะนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้หลายครั้งแล้ว แต่มันก็วนเวียนวนเวียนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ด้วยสภาพจิตใจของคุณเอง บางทีคุณก็เข้มแข็ง บางทีคุณก็อ่อนแอ มันทำให้คุณเองก็ suffer พอสมควรกับการที่จะต้องไปไปกลับกลับกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะวน loop แบบนี้ไม่ว่าคุณจะหาทางออกมากแค่ไหนแต่ด้วยความรู้สึกของคุณแล้วที่ยังตัดไม่ได้เนี่ยยังไงคุณก็ move on ออกมาไม่ได้นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะตอนนี้พลังงานที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของความที่ช่วงนี้คุณอาจจะหัวร้อนนิดนึงนะคะมีความคิดของตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะคะจะช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ อีโก้สูงพอสมควรเลยด้วยความอีโก้ของคุณทำให้คุณหงุดหงิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยแบบด้วยความที่คุณใช้อีโก้พอสมควรและนั่นคือทำให้คุณตัวคุณเอง stuck อยู่ตรงนี้มันทำให้คุณค่อนข้างเครียดนะเหมือนทำออกไปแล้วแล้วก็ เครียดกับตัวเองว่าทำไมถึงเป็นอันนี้แต่ เราก็เหมือนด้วยความตัวคุณเองหลายๆครั้งคุณก็ หัวร้อนอ่ะมั่นใจแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือว่าบางทีคุณอาจจะ action หรือทำอะไรออกไปด้วยความที่คุณไม่สามารถ control มันด้วยซ้ำรู้ตัวอีกทีก็คือโพล่งออกไปแล้วพูดไปแล้วทำไปแล้วนะคะแล้วก็มาเครียดภายหลังว่า ไม่น่าเลยนะคะซึ่งตัวคุณเองก็พยายามเชื่อว่าคุณพยายามจะตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันดีที่สุดแต่ตอนนี้เหมือนสถานการณ์บอกว่าพลังงานคุณค่อนข้างจะมีความหงุดหงิดค่อนข้างสูงนะคะมีความรู้สึกเหมือนมันมีบางอย่างกดปุ่มคุณและให้คุณรู้สึกว่าคุณดีดอะคุณต้อง action ไปแบบนี้คุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น บางคนนะคะอาจจะเป็น energy ของการที่ ทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่แม่เป็นหน้าที่ครอบครัวแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทำไปแล้วเนี่ยคือเหมือนกับมันก็ไม่ได้เติมเต็มตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มัน perfect หรือเปล่าด้วยความที่รู้สึกว่าตัวคุณเองก็ พร่างพราวรู้ จัดการเก่ง manage เก่งนะคะรู้ทุกอย่าง นะคะพยายามจะทำที่จัดการทุกอย่างแต่ตอนนี้เหมือนแบบ สถานการณ์มันก็ยังคงอยู่ที่เดิมอยู่ดีมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างมีความเครียดสูงนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมและพบกันใหม่ในครึ่งเดือนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย